ว้าว ตัวนี้รถโฟล์คลิฟต์ฮะสำหรับเด็กที่ชอบวิศวกรรมเลยนี่ในโรงงาน
โฟล์คลิฟ ไม่ใช่โฟล์คลิฟต์ธรรมดาฮะ
มีพ่วงด้วย
โอ้โห
นี่ขอให้ดูพลาสติกใกล้ๆก่อน
ไหนดูหน่อยจี้ดูหน่อยจี
บอกว่าพลาสติกเขาจัดมาเต็มมาก
้ จริงๆอะรายละเอียดเนาะ
เนี่ย
จัดเต็ม
เห็นไหม คุณภาพพลาสติกดีมากมีพ่วงหมุนได้ด้วย
แล้วดู
หางพ่วง นี่
เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาไปเล
ใช่ แล้วตัวของรถนี่ก็สามารถที่จะ
ย เงาวับนะพลาสติกหนา
หมุนขึ้นได้นี่
มันมี mechanic การเล่นนะ
มีเวลาเข็นนะมีเสียงด้วย
ก็คือเป็นเฟือง
มีเสียงด้วย สตาร์ท
ปล่อยไหลปล่อยไหล
ปล่อยไหลได้
เอาพ่วงเชื่อม
แล้วก็เอาพ่วงมาเชื่อมชืบ เสร็จปุ๊บก็สามารถเอาพาเลทออกได้ด้วย
ทำอะไรได้บ้างโอ้แล้วก็ยกพาเลทได้เหมือนโฟล์คลิฟต์จริงเลย่เนาะ
นี่แล้วก็ขายลงมา ใช ฟืบเข็นขึ้นมายกนี่เด็กๆจะชอบแบบนี้
ยกค่ะยกค่ะ
ใช
โอ่
มี3 รุ่นนะให้ดู
้ ไหน
มีรุ่นท่อ รุ่นถัง
ท่อ
แล้วก็รุ่นกล่อง ใครชอบตัวนี้นี่ซื้อเป็นโมเดลเก็บไว้ที่บ้านได้เลย
สวย หายากราคาดีค่ะ